Audio Jungle.
ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สู่การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบ ชนิดพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 5 บ้านโคกสารตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวหนึ่งฤทัยตันติพลับทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการฝนหลวงภาคเหนือ พร้อมด้วยนายกิติชัยธรรมสอนหัวหน้าหน่วยบริการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลก เดินทางลงพื้นที่ตามที่ได้รับการร้องขอ เพื่อตรวจติดตามวางแผนช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบฝนทิ้งช่วง โดยมีนายชาครินอินอิ่มวรปราชญ์ในอำเภอชนแดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับทั้งนี้นายสมานโกษาจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ประธานจิตอาสาฝนหลวงรุ่นปี 2559 และเป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สู่การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบเปิดเผยว่า หลังจากเกษตรกรในพื้นที่ตำบลซับพุทราทั้ง 9 หมู่บ้านประชากร 3,839 คน พื้นที่เพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรทั้งข้าวข้าวโพดพืชไร่พืชสวนรวมกว่า 3,400 ไร่ ประสบกับปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่ห้วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลทำให้พี่น้องเกษตรกรต่างได้รับความเดือดร้อน ผลผลิตส่อเค้าเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะชนิดพืชข้าวโพด ซึ่งนับเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ซึ่งตำบลซับพุทราปัจจุบันมีสมาชิก ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ สู่การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบ ชนิดพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน 200 รายทำการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นำร่องกว่า 5,000 ไร่ และในภาพรวมระดับตำบลซับพุทรามีเกษตรกรปลูกข้าวโพดอีกกว่า 15,000 ไร่ ส่วนภาพรวมทั้งอำเภอชนแดนพบว่ามีเกษตรกรปลูกข้าวโพดมากถึงกว่า 100,000 ไร่ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันกลับพบว่าพื้นที่ตำบลซับพุทรารวมไปถึงพื้นที่ข้างเคียงเช่นตำบลลาดแคอำเภอชนแดนและตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่ต่างประสบกับปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วงเช่นเดียวกัน จึงได้รวบรวมปัญหาร้องขอไปยังศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ เพื่อให้รับทราบปัญหาดังกล่าว กระทั่งในวันนี้ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามแก้ไข และวางแผนเตรียมนำโครงการพระราชดำริฝนหลวงเข้าสู่การช่วยเหลือเกษตรกรในเขตพื้นที่เป้าหมายต่อไปด้านนางสาวหนึ่งฤทัยตันติพลับทองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือกล่าวว่า ขณะนี้เกษตรกรในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรรวมไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรพิษณุโลกและสุโขทัยต่างมีความต้องการปริมาณน้ำฝนจำนวนมากสำหรับพื้นที่ทางการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวและข้าวโพดแต่ในหลายพื้นที่ต่างประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วงหรือฝนตกไม่กระจายทั่วบริเวณทำให้เกษตรกรต่างได้รับความเดือดร้อนซึ่งที่ผ่านมาทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือวางแผนในการช่วยเหลือพื้นที่ต้องการน้ำฝนอย่างต่อเนื่องโดยขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเพิ่มปริมาณและการกระจายตัวของฝนเพื่อให้ตกในพื้นที่ที่ต้องการมากยิ่งขึ้น นางสาวหนึ่งฤทัยกล่าวต่อว่าหากเกษตรกรท่านใดอยากติดต่อสอบถามข้อมูลฝนหลวง สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053 275 051 ต่อ 12 ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องและให้ข้อมูล